น้องน้องอย่าร้อง อุ้ย น้อง น้อง สวัสดีค่ะพี่ขวัญแกซี่ค่ะตอนนี้นะคะแล้วก็มาอยู่กันในเกม Minecraft มาอีกเช่นเคยค่ะ เย้ และในวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในโปรเจกต์ Minecraft 10 ชีวิตค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ พี่ขวัญก็จะไปตะลุยนรกด้วย1หัวใจค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ เจ้าดุกดิกเฝ้าบ้านได้ดีมาก เอาอาหารไปกิน นี่โหขอบคุณครับแม่ อร่อยจังเลย เนื้อเนื้อเนื้อ ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวไว้แม่ว่างๆนะแม่จะหาแฟนมาให้หนูนะ แต่ว่าตอนเนี้ยหนูต้องอยู่เฝ้าบ้านไปก่อนนะ โอเคครับผมอ่ะนั่งเฝ้าบ้านไปนะอุ้ยอย่าดื้อสิ <laughs> อย่าดื้อนะ เดี๋ยวแม่ตีนะดุกดิกเข้าใจไหมครับผมไม่ดื้อครับ โอเคโอเครักนะ โอเคค่ะทุกคน งั้นเดี๋ยวเรานะคะ ก็จะมา craft flint and steel กันก่อนนะคะ ก็คือไฟแช็กนั่นเองค่ะ เพราะว่าเราจะไปตะลุยนรกกันนะคะทุกคน นี่ craft มาแล้วค่ะ โอเค เก็บ flint ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ต่อไปเราต้องเอา obsidian ค่ะทุกคนมาทำประตูนรกนั่นเองนะคะ พี่ขวัญว่าเราจะต้องทำประตูนรกไกลๆนิดนึงแล้วกันนะ สักประมาณตรงนี้ค่ะทุกคนคิดว่าก็ไกลจากบ้านเราอยู่นะคะ โอเค มาสร้างประตูนรกตรงนี้เลยค่ะทุกคน นี่โอ้โหธรรมชาติสุดๆ ดูสิ ดอกไม้เต็มไปหมดเลยนะคะ มาค่ะทำประตูนรกนะคะ โอเค เราทำแบบว่าเวอร์ชั่นเต็มค่ะทุกคน ไม่ใช่เวอร์ชั่นประหยัด เพราะว่า obsidian เราเยอะมากเลยค่ะ <laughs> โอเค เสร็จแล้ว อุ๊ย พี่ขวัญจะตกตายปะเนี่ย อุ้ย อึ๊บ โอ้ย เจ็บ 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 เจ็บอยู่นะคะทุกคน เมื่อกี้คือเจ็บนะ โอเคมาค่ะ จุดไฟ นี่แน่ โอ้โห ประตูนรกได้เปิดขึ้นแล้วค่ะทุกคน ขอตกแต่งประตูนรกนิดหนึ่ง <laughs> ให้ดูแบบว่าไม่มีความน่ากลัวนะคะ โอเค ตกแต่งให้สวยงาม เฮ้ย ได้อยู่นะคะทุกคน ไป พี่ขวัญว่าเราน่าจะพร้อมสำหรับการไปตะลุยนรกแล้วนะคะ ขอถือโล่ก่อนเลยทุกคน <laughs> ขอถือโล่ก่อนเลย ไปค่ะ ว้าว โอ้ ทุกคน เรามาในนรกแล้ว อุ้ยทำไมมันดูน่ากลัวจังอะ อุ้ย อันนี้มันคือบล็อกอะไรอะทำไมมันดูน่ากลัวจังอะ อุ้ย มันคืออะไรอะทุกคน เราต้องลองขุดดูนะคะว่ามันคืออะไร ไหนดูสิ มันคืออ่านไม่ออก <laughs> อ่านไม่ออก แป๊บนึงขอมือถือมาแปลภาษาก่อน ทุกคนคะ อันนี้มันแปลว่าเนื้อค่ะ <gasps> มันคือเนื้ออะไรอ่ะ มันดูน่ากลัว จัง <laughs> มันดูน่ากลัวจัง มันคือเนื้ออะไรอะทุกคน โอ้ยช่างมันแล้วกันนะคะ เฮ้ย อันนี้ใช่ทองปะเนี่ย ขอลองขุดหน่อยนะ อันนี้คือ Nether Gold ค่ะทุกคน โอเค มันคือทองใน Nether นะคะ เฮ้ยน่ากลัวจัง แล้วนี่คืออะไรอะใช่คอร์สปะ อันนี้คือ Pig Iron Ore ค่ะ อุ้ยอุ้ยอันนั้นควันคืออะไร เฮ้ย มันมีควัน อุ้ย อุ้ย เสียงอะไร เสียงอะไร หนูกลัวนะ หนูกลัวนะ ขอปัก torch ก่อน อุ้ย มันมีควันออกมา มันมีควันออกมาจากรูนี้ มันคือรูอะไร ทุกคน มันคือรูอะไร พี่ขวัญว่าต้องเหยียบไม่ได้แน่ๆเลยทุกคน อุ้ย น่ากลัว โอเค เรามาเก็บ Nether Quartz ตรงนี้ก่อนนะคะ ลาวา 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 โอ้ย ลาวาไหล อันตรายจังล่ะ โอเค ปิดไป อุ้ย ทุกคนดูเสียงนี่เสียงมันน่ากลัวจังอะ <laughs> แอบกลัวแล้วนะเนี่ย เฮ้ย มันเหยียบได้ไหมอะกลัวเหยียบแล้วตายอะ โอ้โห น่ากลัว ทุบได้ปะ ทุบออกมาทุบออกมาก็เป็นปล่องไฟแบบนี้ เฮ้ย แต่ก็สวยดีนะ เอาไปตกแต่งที่บ้านดีไหม <laughs> เอาไปตกแต่งที่บ้านรู้สึกว่าจะไม่มีอันตรายนะคะทุกคน แต่ว่ามันจะมีเสียงอะเนาะ เฮ้ย เสียงมันดูน่ากลัวมากเลยอะเฮ้ย สวัสดีจ้ะพิกซอมบี้ เราสนิทกันเนาะ ห้ามตีเรานะ โอเค เฮ้ย เฮ้ย ตาใคร ฮัลโหล ใครอะ ฮัลโหล หัวเราะทำไม เฮ้ย สวัสดีจ้า น้องตาสุดสวย เฮ้ย ตกใจหมด เฮ้ย ทำไมน้องตาทำกับพี่แบบนี้ เฮ้ย น่ากลัวจังทุกคน ทำไมนรกมันน่ากลัวจังอะ มันดูเหมือนแบบเป็น jump scare เลยอะอุ้ย โอเค เราจะเอาคอชนะคะทุกคน เอาแร่คอชไปนะ เพราะว่ามันสามารถ craft เป็นชุดคอชได้นะคะ โอเค จัดมาค่ะ
A few moments later.
อ๋อ มันเดินแล้วแบบมันยวบมากเลยทุกคน <laughs> ไม่ค่อยชอบเลย ขำทำไม เราไม่รู้จักกันซะหน่อย อย่ามาหลอกผีเรา อ้าว ทำไมหลอกผีเราอีกแล้วอ่ะ <laughs> น้องเขามาแกล้งพี่ขวัญอีกแล้วอ่ะทุกคน เขามาหลอกผีพี่ขวัญอ่ะ อุ้ยตรงนี้มีโบนค่ะทุกคน ถ้าเกิดเราได้โบนมาแล้วก็สามารถไป จับน้องหมาเพิ่มเติมได้ ก็ถือว่าได้อยู่ แต่ว่าเราต้องบังลาวาดีๆ ไม่งั้นเราจะโดนลาวา ทับตาย หยุดไปซะเจ้าลาวา มาจ้า มีกระดูกอยู่ตรงนี้ โอเค อันนี้เป็น bone block นะคะ อุ้ย ทำไมมันดูน่ากลัวจังอะ รู้สึก <laughs> ระแวงไปหมดเลยค่ะทุกคนว่าอะไรมันจะทำอันตรายเราบ้างนะคะ อันนี้มันใช่ soul sand ไหมอะขอขุดดู อันนี้มันคือ ash block ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะทุกคน ยังไงก็อย่าว่าพี่ขวัญนะอุ้ยทุกคนตรงนู้น มันเป็นป่าในนรก เฮ้ยป่าอะไรอะเฮ้ยดูดิดูดิ แอบดูอันตรายปะเนี่ย ไปดูน่ากลัวเหมือนกันนะทุกคน <laughs> นี่ ป่านี้มันคือป่าอะไรกันนะ อยากไปจัง แต่ก็รู้สึกว่าอันตรายไปปักทอชไว้เป็นทางกลับ อุ้ยทุกคนดูดิ เหมือนต้นงิ้วเลย <laughs> ใช่ไหม เหมือนแบบว่าทำผิดแล้วก็แบบต้องมานั่งปีนต้นงิ้วในนรกอะไรอย่างเงี้ย เอออันนี้หรือเปล่าป่าต้นงิ้วอะไรเงี้ย เฮ้ย มันก็ดูเหมือนอยู่นะทุกคน <laughs> พี่ขวัญว่าถ้าเกิดเราไปเดินมันจะต้องทิ่มแน่เลยอะใช่ไหม ใช่ไหมขอลองได้ปะ ขอลองได้ปะ จริงด้วยค่ะทุกคนมันจิ้ม มันจิ้มจิ้มแล้วนี้มันคือเป็นไม้เหรอ ไหนซิขอดูซิมันเป็นไม้ทุกคน โอเคมันเป็นไม้นะคะ เป็นไม้ Hellbark Log เหรอ อุ้ยแต่งมาก็จะเป็นไม้สีดำๆนะคะ มันจะดูน่ากลัวมากเลยนี่ เฮ้ย glowstone ใช่ค่ะทุกคน glowstone ก็สามารถมา craft เป็นชุดเกราะได้นะคะพี่ขวัญอยากได้อะมันอยู่ตรงข้างบนตรงนู้นเลยอะไปไงอะ มาแล้ว glowstone เขามาหาเตงแล้วเขามาแล้วเขามาแล้วอุ้ยตรงนี้มีอะไรดำๆด้วย ขอดูซิมันคือ อ่านไม่ออก <laughs> นั่นแหละคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนแบบถ่านดำๆหินดำๆอะไรประมาณนี้ป่ะ น่าจะใช่โอ้ยเกือบตก ดีนะที่ถอยทันน่ะไม่งั้นตกลงไปตายเลยนะ โอ้ เกือบขอบคุณค่ะขอบคุณดวงที่พี่ขวัญทำมา <laughs> ดีนะไม่งั้นตกตายแล้ว glowstone ของเขาโอ้ อันนี้ใช้ขุดไม่ได้นะคะค้อนอันนี้ต้องขุดทีละหนึ่งเท่านั้นนะ เดี๋ยวเราจะเก็บเห็ดไปด้วยแล้วกันนะคะเห็ดขาวนะไหนๆก็โอ้ยเห็ดแดงไม่ใช่เห็ดขาว มั่วจริงๆเลยใช่มันคือเห็ดแดง มันคือเห็ดแดง สวัสดีหุย ดอกไม้สวยจังอะ ดอกอะไรอะทุกคน เฮ้ย จากที่ดูคือบอกเลยว่าเป็นนรกที่ใหญ่มากนะทุกคน <laughs> ใหญ่มากอะ โอ้มันคือดอกไม้ไฟค่ะทุกคนถ้าเกิดเราเดินไปโดนมันก็จะนั่นแหละติดไฟอะทุกคนดีนะไม่ตายอะอุ้ย โอ้ยอันตรายจังในนรกเนี่ย ไม่มี glowstone แล้วอะตรงเนี้ยหายากจัง หา glowstone ยากจังเลยอ๋อเรามีข้างบนตรงนู้น โอ้ยทุกคน อันนี้คือทางกลับของเราเราต้อง <laughs> ทำทางดีๆหน่อย เดี๋ยวหลง นี่ได้อยู่นะ glowstone เยอะอยู่ได้ที่ขุดอันนี้ silk touch ใช่แล้ว แล้วเราก็จะโยนดอกไม้ทิ้ง เก็บ glowstone มา โอ้ได้มาเป็นบล็อกเลยจ้า โอเคโอ้ย เฮ้ย เราตัดมามันก็กลายเป็นท่อนๆแบบนี้แสดงว่าน่าจะเอาไปวางได้นะคะ แบบทำเป็นกำแพงบ้านอย่างเงี้ยทุกคน <laughs> ทำเป็นกำแพงบ้านต้นงิ้ว <laughs> ไม่มีใครกล้าเข้ามาแน่นอน monster ก็ไม่กล้าเข้ามาบอกเลย ต้องโดน damage แน่นอน เฮ้ย พี่ว่าก็น่าจะสวยนะทำเป็นกำแพงอ่ะ โหตรงนู้นมันอยู่ไกลจังอะ glowstone อันนู้นอะเฮ้ย ตกใจหมด น้องน้องอย่าร้องอุ้ย น้อง น้อง โอ๊ย ตกใจหมดเดี๋ยวน้องน้องจะมาแกล้งพี่แบบนี้ไม่ได้นะพี่ขนลุก <laughs> โอ๊ยทุกคน ขนลุกหมดเลยอะ โอ้โห ตกใจหมดอะโหน้องทำกับพี่แบบนี้ได้ไงอะ <laughs> พี่จะร้องไห้แล้วนะ พี่จะไม่เข้ามาในนรกแล้วนะ โอเคพี่ขวัญว่าเรากลับบ้านก่อนดีกว่านะคะทุกคนไม่ไหวแล้ว นรกมันดูไม่ใช่ที่ของเราเลย <laughs> ไม่ใช่ที่ของเราเลยมันดูน่ากลัว กลับบ้านแล้วจ้า กลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัย คิดว่าแบบจะตายซะแล้วทุกคนลงนรกอะ คิดว่าแบบอุ้ยต้องตายแน่เลยถ้าเกิดเจอ monster ดีนะไม่เจอ monster ค่ะทุกคนก็เลยไม่ตายนะคะสวัสดีมีกระดูกมาเพียบเลยดูสิเฮ้ย เดี๋ยว <laughs> ทำไมได้เป็นปุ่มล่ะ เอาแล้วกระดูกพี่ สวยแล้วทุกคนสรุปมันไม่ได้กระดูกเหรอ Oh my gosh ไม่นะ อดแล้วอดมีแฟนแล้วแกดุกดิกอดมีแฟนแล้ว <laughs> ไม่มีกระดูกอะทุกคน เฮ้ยนอนแล้วค่ะทุกคนฝันดีนะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามา craft ชุดกันเลยดีกว่าค่ะ ชุดนะคะก็จะมีชุดคอร์สค่ะทุกคนที่เรา craft ได้นะคะแล้วก็ชุด glowstone ค่ะทุกคนอุ้ยมันจะเป็นสีแบบนี้นะคะแต่รู้สึกว่าชุดแบบนี้นะคะทุกคนมันดูกันไม่ได้เท่าไหร่เลยนะคะมันจะเป็นแบบใช้เป็นเศษคอร์สนะคะในการทำเนาะแต่พี่ขวัญเห็นอีกชุดหนึ่งค่ะทุกคนที่จะเป็นแบบนี่ค่ะทุกคนใช่นี่มันจะเป็นแบบนี้นะคะมันจะแบบมีแบบชุดเกราะเพชรแบบป้องกัน 0.5 ด้วยนะคะซึ่งมันต้องใช้เป็น Block of Quartz ค่ะทุกคนอุ้ย Block of Quartz แล้วก็ Block of Glowstone นั่นเองนะคะ คิดว่า craft แบบนี้มันจะดีกว่านะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราลอง craft แบบนี้แล้วกันนะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ชุดที่เรามีนะคะ ก็จะมีชุด iron ค่ะ ชุด redstone ชุดถ่าน ชุด nether quartz แล้วก็ชุด glowstone ค่ะทุกคน ดูดิหูยสวยงาม เฮ้ย เราสามารถ craft ชุดทองได้นะคะ ไม่ได้ใช้ทองอยู่แล้วทุกคน มา craft ชุดเล่นดีกว่า <laughs> มา ต่อไปเป็นชุดทองค่ะ ดูดีมีชาติตระกูลสุดๆอะทุกคน ชุดสวยมาก <laughs> ชุดสวยเวอร์วังอลังการ โอ้ยเรียบร้อยอุ้ย ชุดเพชรเราก็สามารถ craft ได้มั้ง เพราะว่าพี่ขวัญไปฟาร์มเพชรมาเพิ่มอยู่นะคะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวค่อย craft แล้วกัน ตอนนี้มันยังไม่ได้เยอะมากนะคะ ขอใช้เพชรในการทำอย่างอื่นก่อนแล้วกันนะ มีชุดกระดาษด้วยนะคะ ทุกคนที่จะสามารถ craft ได้นะคะ ใช้เป็นกระดาษ craft เลยทุกคน อันนี้ craft แล้วชุด lapis ทำไมพี่ขวัญไม่ทำชุด lapis เนี่ย มา craft ชุด lapis ด้วยนะคะครบเสร็จแล้ว โอ้โห ทุกคนดู ทุกคนดู โอ้โห ความแบบสวยของชุดนี้คือแบบเวอร์วังมากแม่ ดูดิ <laughs> สวยอ่ะ ชุดสวยมาก แล้วมาเทียบกับพี่ขวัญไปยืนอยู่ตรงนี้เป็นชุด obsidian ที่เราใส่อยู่ในตอนนี้คือแบบทุกคนมันอลังจริงอ่ะ ชุดแต่ละชุดคือสวยมากอ่ะ เบื่อก็เปลี่ยนชุดได้นะคะ แต่ว่าก็อาจจะกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> เราก็ยังไม่เปลี่ยนนะคะ โอเค น่าจะมีประมาณนี้นะคะ ที่เราสามารถ craft ชุดได้นะคะทุกคน
2 hours later.
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่ขวัญก็ได้ save จุดกลับไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เราจะไปไหนก็ได้แล้วค่ะ ในนรกนี้นะคะ ทุกคน พี่ขวัญก็อยากจะไปทัวร์เพิ่มอีกสักหน่อยนะคะ เผื่อว่าเราจะได้ของกลับบ้านสักหน่อยค่ะ เฮ้ย ข้างบนมันตัวอะไรอะทุกคน อันนี้พี่ขวัญทำทางไว้แต่ว่ายังไม่เห็นนะ ตอนแรกไม่เห็นมันนะ มันมาได้ไงอะ นี่ทุกคนข้างบนจะมี glowstone แบบเยอะมากๆ ทุกคนดูดิ มันเยอะมากเลยนะคะ หุ้ย มันคือหมาไฟเหรอ มันจะกัดพี่ขวัญไหมเนี่ย ขอถือโล่ก่อนเลยนะคะ ไม่ไหวแล้ว เพราะมันเดินแล้วมันก็เป็นไฟเต็มไปหมดเลยค่ะ เฮ้ย สวัสดีเจ้าหมา เจ้าหมากระดูกแก เฮ้ย กัดแน่เลยทุกคน วิ่งแบบนี้ เหลืออะไร เหลืออะไร เอ้ย โอ้ย กัดแรงมาก โอเค เกือบตาย เกือบตาย เจ้าหมาบ้า โอ้โหย ตอนแรกที่ฉันขึ้นมาก็ไม่เห็นหรอก ทำไมอยู่ก็ไม่เห็นซะงั้นน่ะ อุ้ย ตรงนี้คือ อุ้ย ข้างล่างนั้นไม่มีหมากระดูกอีกหนึ่งตัว เฮ้ย เราเจอปราสาท ทุกคน นี่คือปราสาทนรก โอ้โห ทำไมดวงดีขนาดนี้เนี่ย คนดวงดีนี่นะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปฆ่าหมาปีศาจนะคะ ทุกคน หมากระดูกนะ เพราะว่าเราอยากได้กระดูกนะคะ โอเค ขอทำตัวเฟี้ยว อะไร ตัวนี้มันคืออะไร โอ้ ไม่นะทุกคนพี่ขวัญเหลือเพียง9ชีวิต <laughs> ต้องกลับไปเก็บของอะทุกคน ไม่มันคือตัวอะไรอะถ้ากลับไปอีกทีมันจะฆ่าพี่ขวัญมันเนี่ย มันแบบมันดึงตัวพี่ขวัญขึ้นไปข้างบนน่ะไม่กล้ากลับไปเลยอะทุกคน <laughs> กลัวตายอะ โอ้ย มันจะดูดพี่ขวัญขึ้นไปอีกหรือเปล่าเนี่ย มันอะไรจังอะทุกคนโอ้โหแล้วมีหมากระดูกเฝ้าอยู่ทุกคนไปไม่ได้ โอ้ยของเราอยู่ตรงนู้นแต่เราไปไม่ได้อะถ้าเราเจอหมากระดูกกัดเราคือเราตายแน่นอนค่ะไม่ไหว ทุกคนฉันไปไม่ได้ ขอกลับบ้านไปคราฟลงคราฟโล่ก่อนนะคะทุกคนไม่ได้จริงอะ <gasps> ผมกลับมาแล้วผมกลับมาแล้ว ผมกลับมาแล้ว ผมจะไป เอาของผมคืน ผมกลับมาแล้วนะ รอบนี้น้องหมาก็ยังอยู่ค่ะ น้องหมา อุ้ยน้องหมาน้องหมากัดแรงมาก น้องหมาเอากระดูกมาโอเค ซอมบี้พิกแมนตัวจิ๋ว โอ้แก๊สก็มาโอ้ยนี่คือ โอ้ นี่คือตัวอะไรเต็มไปหมด ติดไฟติดไฟ ไม่นะทุกคนไม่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 พี่เหลือแค่8ชีวิต
A few moments later.
เก็บของเก็บของเก็บของก่อนเก็บของก่อน เฮ้ยแต่ว่าเจ้าตัวนั้นมันจะยังอยู่หรือเปล่านะทุกคนโอเคขอกางโล่ก่อน เฮ้ย โอ้ยแก๊สหายไปแล้ว เฮ้ยดีจัง เฮ้ยของเรา เก็บให้หมดเก็บให้หมดไปแล้วไม่อยู่แล้วนรกน่ากลัวเกินไปสำหรับเรามันอยู่ไม่ได้ค่ะทุกคน นรกมันน่ากลัวเกินไปสำหรับเรานะคะเราอยู่ไม่ได้จริงๆโอเคค่ะทุกคนรู้สึกว่าเราต้องเปลี่ยน resource pack ด้วยนะคะจริงๆถ้าเกิด2ชีวิตนะคะก็คือจะเป็นสีน้ำเงินนะคะซึ่งตอนนี้เราตายไป3ครั้งแล้วค่ะทุกคนก็คือมีหัวใจ3ดวงนะคะก็จะต้องใช้เป็น resource pack สีเขียวค่ะใช่แล้วโอเค โอเคค่ะทุกคนพี่จะปฏิญาณกับตัวเองนะคะว่าจะไม่ลงไปในนรกแล้วนะคะเพราะว่ามันน่ากลัวมากๆเลยค่ะทุกคน <laughs> ไม่อยากลงไปแล้วทุกคนคือกลัวมากแบบไม่อยากตายเพิ่มแล้วนะคะโอเคค่ะถ้าเกิดน้องๆชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ